ฉันชอบความรู้สึก ตอนที่รถเคลื่อนออกจากกรุงราชคฤห์อย่างช้าๆ ในยามโพล้เพล้ของแสงสุดท้ายจากดวงอาทิตย์ นครราชคฤห์ในยามนี้ ช่างสวยงามและน่าประทับใจจริงๆ ในวันรุ่งขึ้น ทุกคนตื่นกันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อที่จะมายังวัดเชตวันมหาวิหาร ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่นัก เชตวันมหาวิหารเป็นหัวใจของเมืองสาวัตถี และเป็นศูนย์กลางทางจิตใจของชาวพุทธทั่วโลก ที่นี่ก่อนที่พระพุทธองค์จะมาประทับอยู่ เคยเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความเชื่อของเจ้าลัทธิต่างๆมากมาย และสาเหตุสำคัญที่ทำให้พระพุทธองค์ทรงเลือกที่จะมาประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถีนานถึง 25 ปี เพราะท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี ได้เดินทางไปค้าขายที่เมืองราชคฤห์ และได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธองค์ที่ป่าสีตวัน และได้บรรลุเป็นพระโสดาบันณที่นั้น จึงได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จไปยังเมืองสาวัตถี เพื่อโปรดประชาชนชาวเมืองที่นั่นบ้าง พระพุทธองค์ทรงรับคำอาราธนาด้วยอาการสงบ เมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีทำการค้าขายเสร็จก็รีบเดินทางกลับเมืองสาวัตถี รีบหาซื้อที่ดินเพื่อถวายแด่พระพุทธองค์ วัดแห่งนี้แต่เดิมเป็นป่า มีเจ้าของซึ่งเป็นเจ้าชื่อเจ้าเชษฐ์ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเล็งเห็นว่า อุทยานของเจ้าเชษฐ์ร่มรื่น เหมาะสมที่สุดในการสร้างวิหารถวายแด่พระพุทธองค์และเหล่าพระสาวก เพราะว่ามีคุณสมบัติ8ประการครบถ้วนบริบูรณ์ จึงได้เจรจาติดต่อขอซื้อที่กับเจ้าเชษฐ์ แต่เจ้าเชษฐ์ไม่ได้เต็มใจที่จะขายให้ จึงแกล้งพูดว่า
หากท่านต้องการที่แห่งนี้จริง ท่านต้องนำเงินมาปูเรียงเคียงกัน อย่าให้มีช่องว่าง ต้องปูให้เต็มพื้นที่ ถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะขายให้
เศรษฐีดีใจมากที่เจ้าเชษฐ์พูดอย่างนั้น รีบสั่งให้คนดูแลสมบัติเปิดคลังสมบัติ และนำเงินใส่เกวียนไปปูลาดยังที่แห่งนั้น เจ้าเชษฐ์เห็นว่าท่านอนาถบิณฑิกะพูดถึงพร้อมด้วยศรัทธาธรรมดังนั้น จึงขอร่วมบุญด้วยส่วนหนึ่ง ดังนั้นวัดแห่งนี้จึงมีชื่อเชษฐ์ร่วมอยู่ด้วย วัดเชตวันมหาวิหาร ก่อนเข้าไปภายใน เราได้แวะชมบ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกันก่อน เพราะอยากรู้ว่าคลังสมบัติของท่านมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหน จึงสามารถนำเงินมาปูเรียงเคียงกันบนพื้นในวัดเชตวันมหาวิหารที่มีพื้นที่ประมาณ 80 ไร่ได้ และเนินดินที่เห็นอยู่นี้ คือบ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี ผู้สร้างวัดเชตวัน ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้นชื่อจริงคือ สุทัตตะ ท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนยากจน จนกลายเป็นขวัญใจของคนยากจนทั้งหลาย ท่านอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับองคุลีมาน อาณาบริเวณนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านของมหาเศรษฐี หมู่บ้านนี้ก็อยู่ใกล้กับกำแพงวัดเชตวันมหาวิหารและทางเข้าเมืองสาวัตถี ท่านอนาถบิณฑิกะน่าจะเป็นระดับรัฐมนตรีคลังของพระเจ้าปเสนทิโกศล ความดีของท่านยังคงหลงเหลือเป็นซากอนุสรณ์สถานแห่งอนาถบิณฑิกะสถูป ให้ชนรุ่นหลังได้มาเคารพกราบไหว้บุคคลหนึ่ง ที่เป็นต้นบุญต้นแบบผู้เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ท่านผู้ชมคะ และนี่ก็คือซากปลักหักพังของบ้านท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีผู้สร้างวัดพระเชตวันมหาวิหารค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องเก็บสมบัติของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกันเลยนะคะ ตามพลอยมาเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะและ3ห้องนี้ละค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือหลุมที่เก็บสมบัติของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ ซึ่งมหาเศรษฐีท่านนี้ก็ได้นำเงินทองจากที่นี่ละค่ะ ขุดขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปปูเรียงเคียงกันไว้ที่ผืนแผ่นดิน ที่วัดพระเชตวันมหาวิหารเพื่อที่จะซื้อที่ถวายแด่พระพุทธเจ้าค่ะ และนี่ก็คือบ้านของบิดาท่านองคุลิมานะคะ ซึ่งในภายหลังองคุลิมานก็ได้มาบวชในพระพุทธศาสนา และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ค่ะ ไม่ไกลจากบ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเท่าไหร่นัก ก็จะถึงวัดเชตวันมหาวิหาร เมื่อเดินเข้าไป สัมผัสแรกภายในเชตวัน คืออากาศที่หนาวเย็น ซึ่งโรยตัวปกคลุมพื้นที่อยู่ แม้แสงอาทิตย์จะเริ่มสาดส่องแล้วก็ตาม ตามถนนตัดผ่านตรงกลางพระเชตวัน เมื่อหันมองโดยรอบ จะเห็นซากสถูปเจดีย์ กุฏิวิหารปลักหักพัง หลังเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ไกลกันบ้าง ใกล้กันบ้าง มากมายเรียงรายกันอยู่ และสิ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดคือ เราจะสามารถจินตนาการได้อย่างชัดเจนว่า พระพุทธองค์ทรงใช้ชีวิตอยู่อย่างไร ในพระเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ เพราะเราจะเห็นหลักฐานมากมายที่ได้อ่านพบในพระไตรปิฎกอยู่ที่นี่ ซึ่งเมื่อมาถึงที่นี่แล้วจะเห็นเป็นภาพที่ชัดเจนมาก พระอาจารย์ได้ชี้ให้ดูกุฏิของพระอรหันตสาวกที่เรียงรายติดๆกันอยู่มากมาย อันเป็นที่อยู่ของพระมหากัสสปะ พระศิวลี พระโมคคัลลานะ พระองคุลีมาน พระสารีบุตร และพระอานนท์ แต่หัวใจสำคัญของที่แห่งนี้คือ พระมหามูลคันธกุฎีที่เห็นอยู่นี้
ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ตั้งใจที่จะจัดการถวายการต้อนรับพระพุทธองค์อย่างสมพระเกียรติ จึงไปขอติดต่อเจรจาซื้อที่จากเจ้าเชษฐ์ ซึ่งก็คือที่อาณาบริเวณแห่งนี้ เจ้าเชษฐ์นั้นเป็นคนต่างศาสนา ก็เลยขึ้นราคา โดยเฉพาะพอทราบว่า พระพุทธเจ้านั้นเป็นศาสดาองค์ใหม่จะเดินทางเข้ามาสู่นครสาวัตถี ฉะนั้น ก็เลยตั้งราคาไว้สูงมากเฉพาะค่าที่ดินทั้งหมดนั้น27 โกฏโกฏหนึ่งนั้น10 ล้านก็ประมาณ270 ล้าน และที่สำคัญก็คือ ได้ขอร้องให้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยได้นำทรัพย์สมบัติคือทรัพย์สินเงินทองเพชรนิลจินดาทั้งหมดที่มีอยู่นั้นให้มาปูทั่วอาณาบริเวณพื้นที่พระเชตวันมหาวิหารทั้งหมด ปูจนมากระทั่งถึงเหลือที่อยู่นิดหนึ่งคือตรงประตูทางที่จะเข้าวัดพระเชตวัน เงินของท่าน ก็เรียกว่าเหลือน้อยเต็มที เจ้าเชษก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น นะ ท่านขอเป็นเจ้าภาพสร้างซุ้มประตูแล้วก็ขอบันทึกชื่อว่าสถานที่แห่งนี้คือ เชตวันคืออารามของเจ้าเชษ ฉะนั้น ในการสร้างพระอารามทั้งหมด รวมทั้ง พระคันธกุฏิและเสนาสนะต่างๆนั้นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สิ้นทรัพย์หรือบริจาคทรัพย์ทั้งหมดอีก27โกฏก็คือ270ล้านรวมทั้งหมดแล้ว54โกฏก็โดยประมาณ540ล้านในสมัยพุทธกาลซึ่งถือว่าเป็นการบริจาคมหาทานถวายสังฆารามอันยิ่งใหญ่มากที่สุดในครั้งพุทธกาล
หลวงจีนฟาเหียนหรือพระถังซัมจั๋งได้บันทึกไว้ว่าเคยมาที่วัดแห่งนี้ประมาณปีพุทธศักราช 945 ท่านบันทึกไว้ว่า ได้เห็นพระมูลคันธกุฎีแห่งนี้จริง พระคันธกุฎีคือสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้า เป็นกุฏิที่ประทับอันสร้างด้วยกลิ่นหอม และเป็นกุฏิที่มีกลิ่นหอมจากดอกไม้ที่มีผู้มาถวายทั้งเมื่อพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่และหลังจากปรินิพพานจนบัดนี้ ที่เรียกว่าพระมหากุฏิก็เนื่องจากว่าท่านเศรษฐีได้สร้างกุฏิที่ประทับให้กว้างขวางกว่าพระคันธกุฎีบนยอดเขาคิชกูฏ คงจะตั้งใจให้พระพุทธองค์ประทับอย่างสุขสบาย และณที่แห่งนี้เองที่ได้ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในอวิชหิตสถาน4แห่ง คือเป็นที่ประทับประจำของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และเป็นหัวใจสำคัญของวัดเชตวันมหาวิหารและเมืองสาวัตถีซึ่งถือเป็นศูนย์กลางทางจิตใจของชาวพุทธทั่วโลก เยื้องออกไปทางขวามือของพระคันธกุฎี จะมีบ่อน้ำซึ่งสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำสำหรับสรงสนานของพระพุทธองค์ซึ่งยังคงรักษาเอาไว้ กุฏิของพระเถระแต่ละหลัง ซึ่งเหลือแต่เพียงฐานใหญ่บ้างเล็กบ้าง ยังมีซากกุฏิของพระอานนท์พระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระองคุลีมานและพระสาวกองค์อื่นๆมีซากของอาคารเรียนที่พระสารีบุตรใช้สอนมีอาคารพระอาคันตุกะและมีเจดีย์บรรจุอัฐิพระอัครสาวกซึ่งเรียงรายอยู่โดยรอบ เมื่อคณะของเราออกจากบริเวณกุฏิของพระเถระแล้ว ก็พากันมาหยุดยืนอยู่ที่ใต้ต้นโพที่มีชื่อเรียกว่าอานันทโพ หรือต้นโพของพระอานนท์ที่ปรากฏในพุทธประวัติว่า ในช่วงออกพรรษา พระพุทธองค์ไม่ได้ประทับอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ต้องเสด็จจาริกไปบำเพ็ญพุทธกิจที่อื่นบ้าง ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและชาวเมืองสาวัตถีที่มักจะมาเข้าเฝ้าเพื่อฟังธรรมอยู่เป็นประจำ ต้องรอจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ระหว่างรอก็รู้สึกว้าเหว่ พระอานนท์จึงได้ไปกราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า ถ้าพระพุทธองค์จะต้องเสด็จจาริกไปที่อื่น สิ่งใดเล่าที่จะสามารถเป็นตัวแทนของพระองค์ ให้ชาวพุทธสักการะได้ ก็ได้รับคำตอบจากพระพุทธเจ้าว่า ไม้สีมหาโพธิ์ที่พระตถาคตอาศัยตรัสรู้นั่นแหละ จัดเป็นเครื่องระลึกถึงได้ ต้นอนันทโพนี้ พระมหาโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย เป็นผู้อาสาไปนำเมล็ดของไม้พระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยามามอบให้พระอานนท์ พระอานนท์ได้นำมาเพาะปลูกและเฝ้าดูแลเป็นอย่างดี จนไม้สีมหาโพธิ์แตกหน่อเป็นลำต้นเติบโตอย่างงดงาม ด้วยการดูแลของพระอานนท์โดยไม่เคยถูกทำลายเลย พระพุทธองค์เสด็จมาประทับอยู่ที่นี่นานกว่าที่แห่งใด ตั้งแต่พรรษาที่ 21 หลังจากตรัสรู้แล้ว ไปจนถึงเวลาใกล้จะปรินิพพาน รวมเวลาได้ 25 ปี เป็นเหตุให้วัดเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ มีอาณาบริเวณกว้างขวางอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกคนที่ได้เข้าไปในบริเวณวัดพระเชตวัน ต่างก็รู้สึกปีติมาก เพราะมหาวิหารแห่งนี้ เต็มไปด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์ที่ทรงจำพรรษาอยู่ที่นี่นานที่สุด ฉันสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความศักดิ์สิทธิ์รอบตัว เหมือนกับมีพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกอยู่ด้วย เมื่อฉันได้เห็นซากกุฏิวิหารมากมายที่นี่ ทำให้เกิดมโนภาพว่า หากเป็นครั้งสมัยพุทธกาล มหาวิหารแห่งนี้จะต้องเป็นวัดที่ยิ่งใหญ่มาก ถึงแม้ว่าพระพุทธองค์จะปรินิพพานไปแล้ว 2,500 กว่าปี แต่พระพุทธคุณก็ยังไม่เคยจางหายไปจากดินแดนพุทธภูมิเลย แม้ว่าบางสมัยอาจจะเคยถูกทำลายอย่างหนักจากกองทัพนักล่าอาณานิคม หรือถูกบดบังด้วยคนต่างลัทธิและความเชื่อ แต่ด้วยพุทธานุภาพแห่งพระพุทธองค์ ได้ทำให้ดินแดนพุทธภูมินี้ยังคงอยู่เป็นพยานหลักฐานยืนยันของการบังเกิดขึ้นจริงของพระพุทธเจ้า